ถึงแล้วครับอุทยานแห่งชาติ รามคำแหง
สวยเนาะ
สวยนะ ด้านโน้นอะไรมันเนาะ
แล้วก็ลงไป
ค่ายพักแรม วันนี้พาทุกคนมาอุทยานแห่งชาตินะครับผมรามคำแหง เป็นจุดพักแรม เดี๋ยวเราพากันเดินลงไปดูข้างล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมทุกคน ลงไปดูด้านล่าง ต้นไม้ต้นอะไรไม่รู้ลูกอะไรไม่รู้ตกเน่า ชมความธรรมชาติและความสวยงาม ช่วงนี้หน้าฝนมันก็จะนั่นนิดหน่อย คนจะน้อยนิด มีบ้านรับรองให้อยู่ ให้เช่ามะเนี่ย บรรยากาศร่มรื่น ต้นไม้ต้นใหญ่เลยนะ มีบ้านพักให้พักครับ มาพักค้างแรมอะไรแบบเนี้ย กิจกรรม ห้องสัมมนามีครบ ร่มรื่นดี แต่ช่วงนี้คนไม่ค่อยมีมาพักกันเท่าไหร่นะ บรรยากาศ ใช้ได้เลยถ้าหน้าหนาวนะโอ้โห ธรรมชาติของหมอกคงจะลงหน้าดู หน้าฝนนี่ก็ น้ำจะมีบ้างเล็กน้อย ถ้าใครมีโอกาสหรือว่า ว่างก็ ลองมาดูนะครับ อุทยาน แห่งชาติรามคำแหง หรือว่าเขาหลวง อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัยครับผม ขับมาถึงด้านในข้างบน แต่ถ้าจะขึ้นไปดูข้างบนอีกต้อง ขึ้นไปไกลเหมือนกันครับยอดเขาหลวง
แค่ตาย
สายตัวนี้
แค่ทรายกินคมเลย ไม่ได้ว่าโคเมียตีกันเลยหัวแตกก็ว่าเราเลื่อยขกหัวได้แหละผมด้วยตีกันละ
นี่ก็ขึ้นไปช่วงหน้าหนาวไงหน้าหนาวอ่ะ หน้านี้หน้าฝนมันเลอะมันนั่นเนาะเละ
จนน้ำเลื่อยไปแล้วตอกไปน้ำราดไปน้ำราดไป
หน้าฝนมันจะเละเนาะ
เละก็ขึ้นแล้วก็พับกันขึ้นนั้นคนดูเละขอบกันนะไม่ต้องขึ้นตรงนี้ขึ้นข้ามไปนู่น
อืมแต่มันสวยนะ
นะจุดทะเบียนเห็นไอ้พุ่มไม้ขาวๆไหม
ไม้
ไม้ขาวที่ไม่มีใบนะ
ใต้ขาวๆนั่นน่ะจุดชมวิวต้นไทรนะนั่นน่ะ
อ๋อมา
นี่ที่มองไม่เห็น
ต้นไทรนั่นนะ
ต้นไทร
ใบนะจุดทะเบียนอยู่งั้นเลย
พอเราขึ้นไปแนวนี้ปุ๊บเราจะโค้งมางี้แล้วขึ้นตรงนู้น
นะจุดทะเบียนอยู่ใต
อืม
มันจะอ้อม้ข้ามไปฝั่งนู้น
ที่ขาวนะ
อ๋อใต้ขาวนั่นนะต้น
ใต้พุ่มขาวที่มีเหมือนไม้มีบังนะใบนั่น
แล้วหมอกมันลงแต่เราก็ได้เห็นสวยไง เราก็มาเที่ยว
อ๋อ
นะที่ขาวเห็นพุ่มไม้บังๆขาวๆนะ
นี่ผานางลายนี่ ไปเจดีย์
ที่มีแตะกิ่ง
ครับ
นู่น
ขาวโว้นั่นนะจุดชมวิว
เจดีย์ภูกาอะไรนู่นไป
อืม
โล่งดำๆนะ
นู่นนั่นน่ะ
เนี่ยจุดชมวิวได้นั่นเลย
ขึ้นไปเที่ยวข้างบนทอดมันสวยมันเหลียว
อ๋อตอนนี้เนาะหมอกเริ่มลงแล้วเนาะ
อันนี้มันเริ่มจางขึ้นแล้วเฮ้ยเมื่อกี้มันลงมาครับมันขึ้นแล้ว เมื่อกี้มันลงมาแล้วหมองลงล่างนี่มันขึ้นไปบนแล้วนะ
อ๋อ อืม
ถ้าอยู่บนก็เห็นพระอาทิตย์มันอยู่สูงมันก็แลสวยเอง
ใช่ใช่
หมอกก็คุมหลังนี่หมดเลยข้างบนเอียมตรงก็ไม่เห็นหมอกข้างหลังขึ้นขาว
อืม
แล้วถ้าไปจุดวิวตรง
หายตอนเช้า
ขาวๆแล้วจุดวิวเดินขึ้นไปถ้าไปตรงนั้นนะ
ครับ
ตอนวันสายมันกระจายหมดแล้วตอนเช้ามัน2
<laughs>
โมงอ่ะ
2 โมงอ่ะเนาะ
2 โมงเช้านะแต่มันกำลังขึ้นเช้ามันก็ขึ้น
2 โมง 3 โมง
อืม
ตอนข้างหลังข้างหลังมองข้างหลังมันถ่ายบนยอด มันมองข้างหลังก็สวย อยู่แล้วไปลูกปูตาแม่ย่าไปนู่นล้อมัน
อ๋อรอบไปนู่นเลยเนาะ
ล้อ
นั่นแหละนะจะเห็นนั่นนะเห็นไอ้ลูกนั่นน่ะท้ายน่ะ
อืม
บนแหละ
มันมีสี่ยอดไง
ขึ้นที่เขาแถว
มีอยู่สี่ยอดนะ
ถ้าไปยอดที่สี่ถึงเขาหลวง
อ๋อ
ถ้าสามยอดไปถึงเขาหลวงฮะเพราะภูเขาใจว่าเป็นยอดสุดท้ายเลยมั้ง
<laughs> ครับ <laughs>
ไปได้ถึงสี่ยอด
อืม
ห้ามออกเว้ยรถขวางทางแล้ว
เขารวม
เดี๋ยวกลับก่อนนะครับ
ห้ามออก
วันนี้พาทุกคนมาชมอุทยานรามคำแหงหรือว่าเขาหลวง ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน